ดอกน้อยดอกน้อย สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกได้กำหนึ่ง บ่ได้เอาทัพพีเด้อ อันนี้เราจ้ามองสามเม็ดจ้ะ เม็ด ผัวด่าเราว่าคาตะไทยหั่นเราบ่ได้กินจักเทื่อ ผัวจมผัวว่ามองเพิ่น กินน้ำพุ สามโลสี่โลพุเด้อ
เพิ่นว่าหลายกว่าของเมียเห็นว่า
ฮอดอยู่บ่
ฮอดนั่นแหละ
สามเม็ด
เขียวบ่เอาบ่อันแม่สิฝาก <laughs> เฮ็ดเพาะแม่มาตั้งแต่เช้าอย่าคนนะ
บ่มันสิมาเดือนหน้า
โอ้อย่าคนได้หลายๆเลยเติ้งมาเจอลาวเติ้งได้บ้างบ่เต็มถ้วยนะอย่าคนค่อยนะเบิ่งอยู่
ใช่
อือ
โอ้ก็ได้ปานนั้นแหละ
นี่น้อยเดียวนะ
หาได้แค่ได้ขึ้นมาอัน
หาเท่านี้ได้มองด้านมักร้อนนี่ละ
โอ
มองนี่นะมอง้คอยอันหากินดูๆแถวใจนี่ ใจมองอันเฮ็ดละงกขึ้น
อืม คันบ่เห็นมันพ่อก็บ่ได้
อืม
เลยพอดีกิน
โอ้ยคักน้อยใจคนละมานทีนี้ล้มเราได้สามโลพอได้ยายคนเว้ากับเมียตลอดทางเด้อ
เมียคักเออเมียสะอ่อน
<laughs> มาเถินมาเถินอยู่อันตอนอยู่คุกคาเค
อยู่ลงเมือบ่เนี่ย
นี่มันเป็นมันเป็นพอด
ที่ล้อก็อยู่เทิงนั่นเด้
พอดน้ำไหลไปในนี้มันสิมี
อยู่พลานหินดอนเห็นว่าต้นแงวน่ะ
<laughs> หลายอยู่
อยู่แจ้ทางสันรอบต้นมะแงวน่ะเต็มหมดเลยหัน
มองนี่ก็แม่น
โอ้ของอีล้อทั้งนั้น
สิไปเอาอีหลอกบ่ยายขน ฮะ โอ้ยยายคนเลยลมไปคนดำๆ กินอีหลอกมาแซ่บบ่ยายคน กินมักแงวนำกันจ้าเลิกกินเบิดละพัวนึง แซ่บแซ่บ มักแงวแซ่บ มักแงวแก้เมื่อยก่อน
แกงเห็ดเผาะจ้า
วิตามินซี
บ่ายสอง
บ่ายสองสิบแปดนาทีแกงเสร็จได้กินข้าวอิ่มก็คือบ่ายสามไปแล้วพอดีหอมสิเมื่อเอาลูกไปโรงเรียน โอ้เมื่อเอาลูกเมื่อรับลูกโรงเรียน <laughs> แกงใส่ข่านำเพราะว่ามันได้ครึ่งโลนึง หน้าตามันแกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาเจาะแซ่บอีหลีจ้าแซ่บต้องบอกต่อจ้า ถ้าภาษาผู้ไทยก็แซ่บต้องบอกต่อ มากินข้าวนำกันเด้อคุณณัฐวุฒิคำนนท์ มากินข้าวบ่ายสองนำกันบ่ายสองสิบแปดนาที แกงเห็ดเผาะเพิ่งแล้ว หน้าตา แกงเห็ดเผาะมากินแล้วดีใจหลาย